รีวิวใช้จริง 1 วันเต็มกับ Edifier WH700NB ก้มก็ไม่หลุด แยกเสียงซ้ายขวาชัดฟังสนุกเลยครับ เงียบกริบจริงๆ เล่นเกมโคตรดี มีสิ่งที่SUNJIชอบ 5 ข้อแล้วก็ไม่ชอบ 3 ข้อนะ ข้อแรกเลยนะครับ คือมันใส่นุ่มแล้วก็กระชับมาก ตรง pad นุ่มๆเนี่ยมันจะโอบล้อมหูเรารอบเลย ข้อดีคือยังไม่ทันเปิดโหมด ANC เลยเสียงก็เงียบแล้ว แล้วมันกระชับมาก ก้มก็ไม่หลุด เงยก็ไม่หล่นครับ ใส่ออกกำลังกายได้แบบสบายเลย 2 คือแยกเสียงดีมาก เบสเขาจะมีความแน่นกระชับฟังสนุก แยกเสียงซ้ายขวาชัด แล้วเสียงเครื่องดนตรีอย่างกีตาร์อะไรพวกนี้คือมันกุ้งกิ้งมาก แถมเสียงร้องชัดเคลียร์แล้วก็พุ่งมาข้างหน้านิดหน่อยSUNJIคิดว่าเหมาะกับเพลงร็อกอะคูสติกแล้วก็เพลงป๊อปเนี่ยแบบฟังสนุกเลยครับ 3 คือไมค์ชัดมาก เวลาเราอยู่ใน indoor เนี่ยเสียงไมค์คือแบบชัดแล้วก็ดังเลย ส่วนใครอยู่ข้างนอกเนี่ยมันตัดเสียงรบกวนเงียบกริบจริงๆ คุยโทรศัพท์ฟังรู้เรื่องแน่นอน แต่เสียงอาจจะเบาลงนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ แต่รวมๆเนี่ยคือฟังรู้เรื่องครับ แล้วก็ข้อ4เนี่ยคือเล่นเกมโคตรดี อย่างเกม PUBG เนี่ยเดี๋ยวกดยิงให้ดูนะ แทบจะเร็วเหมือนแบบเสียบสายเลยครับ แล้วก็ข้อ 5 เนี่ยเราสามารถปรับ ambient mode ได้ถึง 5 ระดับเลย เราอยากได้ยินเสียงข้างนอกเยอะก็ปรับไป 3 2 1 นี้ได้เลย หรือถ้าอยากได้ยินแค่นิดเดียวเนี่ยเราก็ปรับลงมาเป็น-1 -2 -3 อย่างนี้ได้นะครับ ก็ราคานี้หายากอีก สิ่งที่ต้องพิจารณาครับ ข้อแรกคือ texture เวลาเราสัมผัสเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยพรีเมียมเหมือนหูฟังจีนราคาใกล้ๆกันนะ อย่างตัวนี้ราคาถูกกว่าแต่ดูดีกว่า เทียบกับหูฟังจีนนะถ้าเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ2คือเวลาเราปรับเสียงในแอปเนี่ยมันจะมีเสียง 4 แบบใช่ไหมครับSUNJIลองปรับทั้ง 4 อันแล้วไม่ค่อยรู้สึกเสียงต่างเท่าไหร่ แล้วมันปรับโหมด EQ แบบ custom ไม่ได้ ก็คือไม่ค่อยเหมาะกับคนที่แบบชอบปรับเสียงเบสเสียงแหลมเองอะไรอย่างนี้ ถ้าใครไม่ปรับอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา 3 โหมด ANC หรือตัดเสียงรบกวนเนี่ยถ้าเราอยู่บนที่เสียงดังมากๆ เช่นอยู่บนรถเมล์หรือว่าอยู่ข้างถนนที่รถขับเร็วๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตัดเสียงรบกวนจนเงียบกริบเลย สรุป Edifier 700NB รุ่นนี้นะเหมาะกับคนที่หาหูฟังครอบหูราคาประมาณพันต้นๆ เอาไปฟังเพลงสนุกๆ เอาไปเล่นเกมจริงจังได้เลย แล้วก็มีโหมด ANC ตัดเสียงรบกวนได้จริงด้วย ตัวเนี้ยถือว่าคุ้มมากประมาณ 1,500 1,600 เองนะ ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ถามSUNJIได้นะ